สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Gold Insight ในช่วงบ่ายวันนี้กับ Classic Gold Future นะคะสำหรับวันนี้นะคะ การผนึกกำลังกันนะคะ ในการจัดการวิกฤตหนี้ของยูโรโซนค่ะ ก็ช่วยผลักดันให้ราคาทองคำในวันนี้ปรับตัวขึ้นไปต่อนะคะ โดยเปิดตลาดค่ะ ราคาทองคำมายืนอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ ราคาทองคำนะคะ ทรงตัวอยู่ในกรอบ หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า ถึง หนึ่งพันหกร้อยสิบเก้า ค่ะ ราคาทองคำนะคะ ปรับตัวขึ้นต่อนะคะ หลังจากแนวโน้มความร่วมมือระหว่างผู้นำของยูโรโซนนะคะ เริ่มสดใสค่ะ เมื่อนายกรัฐมนตรีของเยอรมันนะคะ สนับสนุนแผนยุทธศาสตร์ต่อสู้วิกฤตของประธานธนาคารกลางยุโรปค่ะ และกดดันให้ผู้นำของยุโรปนะคะดำเนินการในทันทีเพื่อประสานนโยบายการคลังให้ใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นค่ะ รวมไปถึงนะคะ การเข้าซื้อของการเข้าซื้อทองคำเพิ่มเติมของกองทุน เอส พี ดี อาร์ นะคะ ก็ช่วยหนุนให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นอีกทางหนึ่งค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ อุปสงค์ของทองคำที่ปรับตัวลดลงค่ะ ก็จะกดดันให้ราคาทองคำนะคะ ขึ้นในกรอบที่จำกัดได้นะคะ ทั้งนี้ค่ะ นักลงทุนนะคะ รอความคืบหน้าในการหารือระหว่างผู้นำของกรีซนะคะ และผู้นำยูโรโซนในช่วงสัปดาห์หน้าค่ะ ก็ต้องติดตามกันดูนะคะว่าจะมีผล ดีต่อราคาทองคำหรือไม่นะคะในสัปดาห์หน้า โดยวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะคะ จะเป็นการเริ่มประชุมครั้งแรกระหว่างกรีซและนายกรัฐมนตรีเยอรมันค่ะ สำหรับในคืนวันนี้นะคะ มีดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภครวมไปถึงดัชนีชี้นำทางเศรษฐกิจรายเดือนประกาศออกมานะคะ สำหรับภาพกราฟทางเทคนิคในราย สี่ ชั่วโมงนะคะ จะเห็นว่าราคาทองคำนะคะ ปรับตัวขึ้นต่อค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เริ่มเห็นสัญญาณลบเล็กๆนะคะ โดยการที่ราคาทองคำทำ Divergence กับสัญญาณ Indicator ของ อาร์ เอส ไอ ค่ะ ก็คือราคาทองคำยกตัวสูงขึ้นนะคะ ในขณะที่ อาร์ เอส ไอ ยกตัวต่ำลงค่ะ รวมไปถึงนะคะ เส้น Stochastic เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ Overbought ค่อนข้างนานแล้วนะคะ ดังนั้นแนวโน้มการที่จะปรับตัวลดลงก็เป็นไปได้สูงค่ะ หากมองจากภาพกราฟรายวันนะคะ จะเห็นว่าราคาทองคำนะคะ ยังไม่เคยสามารถผ่านแนวต้านสำคัญบริเวณ moving average สองร้อย วันที่เส้นสีแดงนี้ไปได้เลยนะคะ ดังนั้นนะคะ วันนี้นะคะ ถ้าเกิดราคาปรับตัวขึ้นไปต่อนะคะ ชนแนวต้าน หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า นะคะ ก็แนวโน้มในการอ่อนตัวลงมาก็ค่อนข้างสูงค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ อย่างที่บอกเนื่องจากยังมีความคาดการณ์หรือคาดหวังเกี่ยวกับมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจรวมไปถึงความร่วมมือของทางยุโรปนะคะ ดังนั้นการปรับตัวลดลงของราคาทองคำก็อาจจะอยู่ในกรอบที่จำกัดค่ะ โดยเริ่มตั้งแต่ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะคะ ก็ราคาทองคำก็คงจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบๆแบบนี้ไปก่อนนะคะ จนกว่าความชัดเจนไม่ว่าจะเป็นความร่วมมือของทางยุโรปหรือการที่ธนาคารเฟดจะออกมาประกาศเกี่ยวกับนโยบายนะคะ ก็ต้องรอกันไปก่อนค่ะ ช่วงนี้นะคะถ้าเกิด อ่ะแล้วถ้าเกิดมาลองดูในรายสัปดาห์นะคะจะเห็นว่าในกรอบอย่างเหมือนรายวันค่ะคือราคายังไม่สามารถผ่านเส้นแนวต้านสำคัญบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ไปได้เลยนะคะดังนั้นต้องระมัดระวังบริเวณนี้ให้มากนะคะก็อาจจะมีการอ่อนตัวลงมาได้สำหรับในช่วงสัปดาห์หน้านะคะจะเห็นว่าเส้น Stochastic นะคะอยู่ในโซน Overbought การที่จะอ่อนตัวลงมาในช่วงต้นสัปดาห์หน้าก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงค่ะดังนั้นนะคะก็รอทยอยขายกันก่อนในบริเวณแนวต้านนะคะแล้วก็รอมาซื้อราคาที่ต่ำกว่าได้นะคะ โดยเราให้กรอบของวันนี้นะคะก็แนวต้าน หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า นะคะ และแนวรับบริเวณ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ อย่างที่บอกนะคะถึงแนวต้านทยอยขายไปก่อนแล้วรอมาซื้อที่ต่ำกว่ารอดูในสัปดาห์หน้าเกี่ยวกับผลการประชุมของกรีซและเยอรมันนะคะ ราคามีแนวโน้มจะอ่อนตัวในช่วงต้นสัปดาห์ค่ะ แต่ก็ยังคงมีฐานรับสำคัญอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ เล่นกันในกรอบนี้ไปก่อนนะคะสำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ